สวัสดีค่ะมินเองนะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกว่าใจไม่อยู่กับตัว หรือเพิ่งผ่านอาการตื่นตระหนกหรือ Panic Attack มา อยากให้พอดแคสต์นี้เป็นเหมือนที่วางใจชั่วคราวให้คุณได้หายใจได้ลึกขึ้นนิดนึง และค่อยๆเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างไม่ตัดสินตัวเองค่ะ โรคแพนิคคืออะไร โรคแพนิคหรือ Panic Disorder เป็นโรคที่เกี่ยวกับความวิตกกังวล มีอาการทางกายแบบเฉียบพลัน เช่น ใจสั่น หายใจไม่อิ่ม เวียนหัว เหมือนจะตาย ทั้งที่ร่างกายจริงๆ ไม่เป็นอะไรเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สมองตีความว่ากำลังมีอันตราย ทั้งที่มันไม่มีจริง เหมือนอยู่ในบ้านที่เปิดไฟแดงกระพริบทั้งหลัง ทั้งที่ไม่มีไฟไหม้ แต่สมองกำลังตื่นกลัวแบบสุดขีด
แล้วพอเราไม่เข้าใจ ก็ยิ่งกลัว ยิ่งตกใจ แล้วก็วนซ้ำ วันนี้มีเทคนิคในการฝึกหายใจมาฝากกันนะคะ ขอเวลาสั้นๆ ตอนนี้ลองหายใจไปพร้อมๆกันนะคะ
หายใจเข้า 4 วินาที กลั้นหายใจไว้ 7 วินาที เป่าลมออกช้าๆ 8 วินาที ลองทำแบบนี้ 3 รอบดูนะ เทคนิคนี้เรียกว่า 478 breathing ดร.แอนดรูว์ เวลแนะนำว่าเป็นเทคนิคที่ช่วยให้ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก หรือระบบผ่อนคลายทำงานมากขึ้น เหมือนเป็นการกดปุ่มเบรกให้สมองที่กำลังวิ่งหนีคำพูดง่ายๆที่ช่วยตั้งสติ เวลาที่อาการแพนิคมา สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้จริงคือคำพูดกับตัวเอง ตัวอย่างเช่น นี่คืออาการแพนิค เดี๋ยวมันจะผ่านไป ตอนนี้ฉันปลอดภัย แค่นี้ไม่ตายหรอก ฉันเคยผ่านมันมาแล้ว และจะผ่านได้อีก มันอาจจะไม่ได้ทำให้อาการหายทันที แต่ช่วยให้ใจไม่ตื่นกลัวมากไปกว่าเดิม เหมือนอยู่ในพายุเราหยุดลมไม่ได้ แต่เราโยนสมอเรือลงได้ มินอยากบอกว่าการจัดการกับโรคแพนิคไม่ใช่แค่ตอนที่มันมา แต่คือการฝึกใจระหว่างที่มันยังไม่มา ลองฝึกสังเกตลมหายใจระหว่างวัน หรือฝึก mindfulness วันละ 5-10 นาที งานวิจัยจาก Harvard แสดงให้เห็นว่า การฝึกสติวันละไม่กี่นาทีสามารถลดการทำงานของศูนย์ความกลัวในสมองได้จริงๆ ไม่ต้องนั่งหลับตาแบบสมาธิเข้มๆ แค่นั่งนิ่งๆ และหายใจอย่างรู้ตัว ก็เหมือนพาร่างกายกลับบ้านในใจของเราเอง มินขอพูดตรงนี้ให้ชัดนะคะ โรคแพนิคไม่ใช่ความอ่อนแอ มันเป็นการทำงานของระบบประสาทที่ไวเกินไปนิดนึง และคุณไม่ได้บ้า ไม่ได้ผิดปกติ คุณแค่กำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจมากขึ้น ขอให้รู้ว่าทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าลึกๆ ทุกครั้งที่คุณไม่หนีจากมัน คือความกล้าหาญมากๆแล้วค่ะ มินอยู่ตรงนี้ด้วยเสมอ และคุณก็อยู่ได้แน่นอน ขอบคุณที่ให้เวลาฟังกันในวันนี้ คืนนี้ขอให้ใจของคุณได้พัก และหากวันไหนอาการกลับมาอีก อย่าลืมกลับมาฟังมินใหม่ได้นะคะ เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลย แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ